สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้มาดูงูงูอะไรเนาะ snake snake อะไรก็ไม่รู้เอองูน้ำละมั้ง พอดีกำลังจะลงมาซักผ้าก็เห็นงู กำลังวิ่งไล่อะไรอยู่สักอย่างก็น่าจะหาอาหารตามธรรมชาติของงูเนาะ เออสาวดอยก็เลยคว้ากล้องมามาถ่ายให้ดูดูธรรมชาติอีกมุมหนึ่งของลำห้วยนี้นะคะ ดูนี่งูน้อยนี่ งูก็คืองูนะคะงูอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ชื่อไม่เรียกชื่อด้วยเรียกมันว่างูนี่แหละ มันก็คงจะหาอาหารไปตามธรรมชาติตามวิถีของงูเนาะ แล้วก็จะสังเกตว่า ทำไมมันจะไม่กินปลาเนาะ มันจับไม่ได้หรือว่ามันไม่กินทั้งๆที่ปลาตัวเล็กตัวน้อยก็ว่าย ว่ายอยู่ใกล้ๆปากมันแท้ๆนะถ้ามันจะงาบนี่สาวดอยว่ามันก็งาบได้นะแต่มันก็ไม่กินสังเกตนะ แต่มันจะหากินพวกเขียดพวกกบพวกนี้มากกว่า อันนี้สาวดอยถ่ายถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็มา บันทึกเสียงเอาทีหลัง เพราะว่าหลังจากที่ วาง ปิดคลิปนี้ไป สาวดอยก็นั่ง นั่งดูอยู่แถวนั้นแหละก็จะเห็น เห็นเขากำลังตะครุบ เขียดหรือกบไม่รู้ตัวน้อยตัวหนึ่ง แต่ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ ก็มันเป็นภาพที่ มันเป็นวิถีธรรมชาติของ สัตว์เขาอะเนาะ แต่เราก็ไม่อยากจะ ไม่ไม่ไม่อาจที่จะยืนถ่ายได้ว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะว่าสาวดอยเห็นสาวดอยก็ดูแป๊บเดียวเองก็ไม่ได้ดูไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรอีกพอหันไปดูอีกทีหนึ่งก็มันเลื้อยหนีไปที่อื่นแล้ว มันเป็นวิถีธรรมชาติของเขาแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังกินอาหาร โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็ เนาะดิ้นรนต่อสู้ไปตามวิถีของเขานั่นแหละสาวดอยเห็นภาพนี้ไม่ว่าจะเห็นจากคลิปหรือว่าเห็นจากอะไรสาวดอยก็ดูได้ไม่นานนะ คือสงสารสงสารทั้งสองฝ่ายว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าเราเห็นแบบนั้นแล้วเราจะไปไปช่วย อาหารของเขาให้อาหารของเขาหลุดจากปากของเขา ไอ้ไอ้งูมันก็เราก็ไม่รู้มันกว่าจะหาอาหารของมันได้ก็มันเป็นอาหารของมันมันกินของมันแบบนั้น ก็เลยปล่อยให้เป็นวิถีธรรมชาติเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกเม้นทุกไลค์ทุก subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Sawdoi Story ทั้งคลิป short ไลฟ์สดแล้วก็คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคน ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจ สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้ย้อนกลับคืนไปหาผู้ให้ทุกท่านทุกหมู่เหล่าหมื่นเท่าพันทวีทั่วกันนะคะ สาธุค่ะ